สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินก็คือชาวมังกรพฤษภแล้วก็กันนะคะ วันนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนถึง 15 พฤศจิกายน 2563 นะคะอาจารย์ได้เปิดดวงไว้แล้วนะคะ แยกเป็นพฤษภคนมีคู่หรือคนที่มีปัญหาเรื่องของความรักอยู่นะคะ แล้วก็ ดวงคนโสดชาวธาตุดินนะคะแล้วก็อันนี้เป็นไพ่คำแนะนำนะคะโอเคค่ะเรามาเริ่มดูไพ่ไปพร้อมกับอาจารย์เลยนะคะ ไพ่ center นะคะของชาวธาตุดินจะขึ้นราชินีไม้เท้านะคะ ขยายด้วยไพ่7ดาบ นะคะ9ไม้เท้าแล้วก็3ดาบนะคะซึ่งเป็นประเด็นเหมือนกันเพราะตำแหน่งความรักคือ7ดาบนะคะ มี3ดาบเป็นไพ่แห่งความทุกข์ใจนะคะ ก็จะแปลว่าชาวธาตุดินเนี่ยตอนนี้แน่นอนค่ะความรักของท่าน นะคะ อาจจะเป็นความรักที่ไม่ชัดเจนนะคะ7ดาบและไพ่ข้างบนเป็นไพ่ ราชินีพระจันทร์นะคะแล้วก็มีไพ่เดทด้วยเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี่ย บางท่านนะคะอาจจะบอกเลิกบอกตัดสัมพันธ์ไปแล้วก็ได้ นะคะ คนคนนั้นเขาอาจจะเหมือนกับ ยุติความสัมพันธ์ หรือบางคนก็อาจจะแค่ลดระดับความสัมพันธ์ อาจจะไม่ได้เขาเรียกว่า ไปมาหาสู่เหมือนเมื่อก่อนอาจจะนานๆครั้งมากกว่าจะได้เจอกันอะไรประมาณนี้ นะคะอาจจะมองไม่ได้แปลว่าเลิกขาดนะคะแต่แค่นิ่งหรือลดระดับลงมาในความสัมพันธ์ที่เคยเป็น นะคะอาจารย์มองประเด็นนี้นะคะเพราะฉะนั้น ชาวธาตุดินเนี่ย โดยเฉพาะกรณีที่ ท่านเข้ามาทีหลังเนี่ยจะเป็นปัญหามากพอสมควรนะคะไพ่ ที่ขึ้นราชินีพระจันทร์นะคะ ท่านอาจจะไม่รู้หรอกว่าเขามีใครบางคนอยู่แต่ ท่านมารู้ทีหลังนะคะไม่ว่าธาตุดินหญิงหรือชายนะคะอาจจะมีความรู้สึกเรามารู้ทีหลังแต่เราทุ่มเทความรักเขาให้เขาไปหมดใจ นะคะไปหมดใจ ตอนนี้เราก็ทำใจไม่ได้ไพ่สี่ถ้วยรู้สึกผิดหวังสามดาบรู้สึกเศร้าสร้อยคิดถึงเขายังเหมือนรอเขาอยู่อะไรประมาณนี้ นะคะซึ่งเขาถามว่าเขายังกลับมาไหม ก็อาจจะยังกลับมาแต่เขาก็ยังไม่ให้สถานะอยู่ดีนั่นคือปัญหานะคะ คือไม่มีสถานะที่ชัดเจนให้นั่นเอง นะคะ จริงๆแล้วไพ่ก็จะบอกนะคะว่าจริงๆแล้วจะต้องเป็นการปรับ ปรับตัวเราเองให้เข้มแข็ง ไพ่ราชินีไม้คือความเข้มแข็งนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้มแข็งกล้าที่จะตัดสินใจ จริงๆแล้วอาจารย์มองว่าชาวธาตุดินเนี่ยมีคนสนใจท่านเยอะ ท่านเป็นคน <coughs> ขอประทานโทษค่ะท่านเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถเห็นไหมคะเป็นไพ่ The Emperor อยู่พื้นฐานดวงชะตาแล้วก็มีราชินีไม้เป็นไพ่ center นะคะเพราะฉะนั้นจะมองว่ามีคนมาสนใจท่านเยอะนะแต่ ชาวธาตุดินอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างนะธาตุดินคือความมั่นคงอ่ะก็รักใครก็เทหมดใจแล้วก็มั่นคงกับคนนั้นจนไม่ได้มองใครที่เขายื่นโอกาสดีๆให้เขาอยากจะคุยอยากจะศึกษาแต่ท่านไม่ได้มองนะคะไพ่ก็จะบอกว่าลองปรับทัศนคติ อาจจะมองคนอื่นบ้างบางครั้งอาจจะยกระดับ ในการศึกษาดูใจเป็นความรักที่มั่นคงก็ได้การรอคอยแล้วเราทุกข์เราเศร้าเห็นไหมคะ เราน่าจะลองเปลี่ยนนะถ้าอาจารย์มองนะคะอาจจะไม่ได้เปลี่ยนได้ง่ายๆนะคะเพราะว่าความรักเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนในใจนะอาจารย์พอจะทราบละค่ะนะคะเพียงแค่ไพ่เขาแนะนำเหมือนกับบอกประเด็นนี้ให้กับชาวธาตุดินที่กำลัง เฮิร์ตเสียใจอยู่มากๆอยู่แบบนี้นะคะเพราะมีราชินีพระจันทร์ไพ่เดช7ดาบแล้วก็3ดาบ นะคะยกเว้นท่านที่ แบบโอเคฉันไม่เปลี่ยนฉันธาตุดินฉันก็จะยึดมั่นมั่นคง ฉันพอจะทำใจได้เพราะไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ยเป็นไพ่นักบวชนะคะเป็นการ ภาวนาเป็นการแบบถือศีลหรือเป็นการที่นั่นแหละค่ะเป็นคนที่แบบ ยึดมั่นเชื่อมั่นอะไรประมาณนี้รักใครรักจริงก็อาจจะยอมที่จะอยู่ในสภาพแบบนี้ นั่นก็เป็น สิทธิ์ของแต่ละบุคคลนะคะ ส่วน จะดีสำหรับคนที่ อาจจะรู้จักกันมานานแล้วแล้วเกิดคนรัก ไปมีใครอื่นเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ทอดทิ้งคุณแน่นอนยังไงเขาก็ยังเลือก ก้าวไม้เท้าราชินีไม้คือความผูกพันเขาอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผิดศีลหรือทำอะไรที่ผิดพลาด อาจารย์ว่ามันเป็นเหมือนวาระกรรมนะทุกคนอาจจะมีเกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุชีวิตเรื่องของความรักได้การแก้ไขก็คืออยู่ระหว่าง คนสองคนนั้นแหละค่ะ ที่จะแก้ไขแบบไหน ดวงมันออกมาประมาณนี้แต่เราต้องอยู่เหนือดวงชะตา การทำความเข้าใจการทำ balance คือการ balance นะคะการปรับสมดุล การปรับเข้าหากัน การมอง เขาเรียกว่ามองจุดด้อยจุดอ่อนแล้วเอามาแก้ไข นะคะ น่าจะทำให้ความรักดีขึ้นได้ คือลักษณะไพ่เนี่ย ไม่ชัดเจนว่าจะ เหมือนกับ เลิกกับฝ่ายที่เข้ามาแบบ ทันที คือมันเหมือนเป็นลักษณะก้ำกึ่งอยู่นะคะอาจารย์มอง นะคะอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็อาจจะยังสงสารแต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ผูกพันมานานอย่างเงี้ย นะคะเพราะฉะนั้นชาวธาตุดินก็ แบ่งเป็นเคส2เคสเหมือนที่อาจารย์พูดไปนะคะว่าคุณคบหากันมาก่อน มันก็จะเป็นผลดีกับคุณมากกว่าอะไรประมาณนี้ถ้าอาจารย์มองนะอาจารย์แปลประมาณนี้นะคะหรือถ้าอีกกรณีหนึ่งกรณีที่แบบ เขาไม่มีใครละสัมพันธ์เดิมๆเขาจบไปนานละ ก็จะเป็นว่าคุณมีโอกาสมากถ้ากรณีอย่างนี้นะคะอาจจะแปลว่าอดีตเขาอาจจะเคยมีใครแต่ไพ่เดทนี่เขาจบไปแล้วแต่ตอนนี้ ที่ ลักษณะไพ่ที่ไม่ได้มีการ เขาเรียกว่าการต่อยอดมากมายเนี่ยอาจจะเป็นในแง่ของความวุ่นวายในเรื่องงานได้ นะไพ่7ดาบ ราชินีพระจันทร์3ดาบอาจจะเป็นการแก้ปัญหางานบกพร่องมีเรื่องของ การฟ้องร้องคดีความมีเรื่องอะไรที่ต้องจัดการธุรกิจมันซบเซาขาดสภาพคล่องอะไรประมาณนี้ของเขาอยู่ก็ได้ถ้าเป็นกรณีนี้ นะคะอาจารย์มองว่าคุณรอได้แน่นอนนะคะเพราะมองไพ่ภาพรวมนี้แปลได้หลายประเด็น ถ้าเป็นกรณีที่สาเหตุจากเรื่องของงานหรือธุรกิจเขามีปัญหา เราก็ต้องให้เวลาในการแก้ปัญหานั่นเองนะคะนี่คือดวงคนที่มีความรักคู่รักหรือสถานการณ์ความรักที่ไม่ชัดเจนอาจารย์แปลประมาณนี้นะคะโอเค เรามาดูดวงคนโสดธาตุดินค่ะ คนโสดธาตุดินคุณได้ไพ่7ดาบ ไพ่ประกบคุณเป็น4ดาบ ด้านล่างเป็น The Hangman อย่างนี้แหละคนโสดธาตุดินน่าจะผ่านความทุกข์มาพอสมควรแล้วล่ะ มันเนิ่นนานจน คุณคิดว่าคุณจบละนะคะ4ดาบคือไม่ไปต่อละนะคะ3ไม้เท้า แปลว่าคุณมองโอกาสใหม่ๆละเรือที่ลอยลำอยู่ในน่านน้ำอ่ะมันคือโอกาสกำลังเข้ามาพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ การมองหาโอกาสดีๆไม่ว่าจะทั้งเรื่องของความรัก โอกาสเรื่องของการงานการเงินการธุรกิจเป็นสิ่งที่คนโสดธาตุดิน กำลังมองเป้าหมายอยู่นะคะซึ่งอนาคตเป็นไพ่7ไม้คือความมุ่งมั่นและฝ่าฟันความตั้งใจจริงและ7คือดาวเสาร์ความอึดด้วยนะความแบบทุ่มเท สี่ไม้เท้าคือความมั่นคง คือความสำเร็จถ้าเป็นคู่รักเห็นไหมคะคุณก็มีโอกาสที่จะ เจอใครที่เป็นรักแท้ที่แบบ มีความรู้สึกที่ ไปในระดับเดียวกันไม่ได้จะคบแค่เฮ้ยดูไปก่อนนะแต่เนี้ยพอเจอแล้วจะเหมือนกับ ตกลงปรงใจยกระดับความสัมพันธ์คอมมิตเมนต์ไปเลยนะคะไพ่ใบนี้ นี่ก็คือเป็นข่าวดีสำหรับคนโสดธาตุดินนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูไพ่แนะนำ ทั้งคนมีคู่และคนโสดนะคะไพ่ขึ้นนะคะมี Joy แล้วก็ Pay แล้วก็ Calling your soulmate นะคะ Calling in your soulmate ถ้าแปลเนี่ยอาจารย์ส่วนมากอาจารย์จะดู action ของไพ่มากกว่านะคะ ไพ่จะบอกนะคะว่า Joy is the highest energy of all in the magical sense that everything is possible นะคะ Joy spring from appreciate the gift within each moment. Joy allow you attack and create your present and future moment at the highest possible level. ถ้าแปลเนี่ยอาจารย์มองจากหน้าไพ่เป็นลักษณะเหมือนผู้หญิงขี่ปลาโลมา นะคะมีความสุขอะมันสนุกสนานนะคะถ้าแปลก็คือเหมือนกับคุณต้องสนุกสนานนะคะมันเป็นความรู้สึกที่ วิเศษนะเป็นสิ่งที่วิเศษนะคะการที่เหมือนกับ รื่นเริงสนุกสนานเนี่ยมันจะ ทำให้เรามีเสน่ห์นะคะมันจะดึงดูดพลังงานนะดีๆเข้ามานะคะคุณจะมีความสุข คนอื่นเห็นคุณมีสีสันมีแบบลักษณะท่าทางที่มีความสุข ใครๆก็อยากเข้าหานะอาจารย์แปลอย่างนี้นะคะถ้าแปลประยุกต์เข้ากับความรักแม้กระทั่งใบนี้เหมือนกันนะคะ Pay love one นะคะ It's time to set aside work for a while. Don't worry, we will oversee your responsibility to their completion นะคะ playfulness ที่จริงแล้วเอางี้ดีกว่าไม่อ่านเนาะ <laughs> มันยาวไปแปลว่าความสนุกสนานคล้ายๆกัน joy กับ play เนี่ยคล้ายๆกันนะคะแต่ไพ่เนี่ยจะบอกถึงการ หาเวลาพักผ่อนมากกว่านะคะ It's time to set aside work นะคะ คือหาเวลาให้ตัวเองอ่ะอย่าบ้างานหรือทุ่มเทงานจนเกินไปจนลืมเวลาพักผ่อน หาเวลาพักผ่อนโดยเฉพาะหาเวลาพักผ่อนกับคนรักนั่นแหละค่ะพอเราพูดเรื่องความรักอยู่ หาเวลาอยู่ด้วยกัน นะให้เวลากับคนข้างกายคนรักบ้างนะคะความรักความโทษทีค่ะความรักของคุณอ่ะจะได้ มีความสุขยกระดับความสัมพันธ์กันเนี่ยคอมมิตเมนต์ไปถึงแบบเนี่ยไพ่อย่างเงี้ย ได้เร็วขึ้นนะคะก็คือไม่ใช่ว่า มีแต่งานงานงานจนไม่มองคนข้างกายนะคะหรือแม้กระทั่งคนที่ มีคู่แต่งงานกันแล้วอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ เราจะ คิดแต่เรื่องงานซะอย่างเดียวจนละเลยคนข้างกายนะคะอันนี้ ควรจะต้องแก้ไขนะคะ แล้วก็ calling in your soulmate เนี่ยอาจจะแปลว่าการเนี่ย your prayer affirmation and visualization helps bring you together ก็เหมือนกับการอ้อนวอน การ สวดมนต์ การขอนะคะ การขอพรไม่ว่าจะ ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอจากเทพเบื้องบน ขอพลังงานจักรวาลขอในสิ่งที่เราคิดว่ามีพลังที่จะดึงดูด ความรักมาให้คุณนะคะ คุณขอได้นะคะ ถ้าข้างในจิตใจคนเราอ่ะ อาจารย์มองว่าทุกคนมีพลังงานในตัวเอง พลังงานจิตสัมผัส หรือพลังงานอะไรบางอย่างที่มีได้ในทุกคนค่ะ เราตั้งจิตสมาธิแล้วนึกถึง เขาเรียกว่าพลังดึงดูดนะ ใครๆก็อาจจะเคยทำนะคะ แรงดึงดูดเนี่ยสามารถที่จะดึงดูดคนที่เราต้องการเนี่ย เข้ามาในชีวิตเราได้นะคะ ลองดูนะคะ ต้องหาเวลาที่สงบสงบอะ ทำลองดูค่ะ อันนี้จะเกิดขึ้นได้นะ ไพ่บอกว่าแบบนั้นและอาจารย์ก็เชื่อแบบนั้นซะด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอให้ชาวธาตุดินจงมีความสุข ความสมหวังในความรักกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ